I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm scream. Okay, this a dream, and I pray as a team. One day it'll be me. If I want it, then I get it. Head down.
เอาละครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะเอา Wiro มาเล่นป่านะครับ ก็เป็นวิธีการเดินเกมนะครับสำหรับ Wiro ป่าของผมเองนะ อ่าทุกคนยังไม่รู้ใช่ไหมล่ะว่าตัวนี้น่ะมัน buff มานะครับ ทุกคนแล้วก็อ่าจากที่การแบบจากที่ไปเล่นดูมาแล้วเนี่ยเอามาป่าเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะครับ เพราะว่าเนี่ยเกมนี้เนี่ยพอเลเวลสี่ขึ้นไปนะครับ พอมังกรใหญ่เกิดนะครับ มันก็จะมี fight ตรงมังกรใช่ไหมครับ ถ้า Wiro ตายเนี่ย Wiro ก็จะสามารถพลิกเกมใน fight นั้นได้นะครับ ในช่วงต้นเกมนะ เพราะว่า buff มาเนี่ยเกิดเนี่ยตั้งแบบเหลือเลือด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนตายนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเก่งเลยทีเดียวนะครับ ปรับมานะครับ แล้วก็ skill หนึ่งก็แรงขึ้นด้วยนะครับ โอเค ก็มาฟาร์มไปครับทุกคน อาจจะแปลกหน่อยนะเกมนี้ แต่สามารถมันเล่นมันเล่นได้จริงๆนะครับ ฟาร์มไปครับทุกคน ฟาดหวดโคตรแรงนะครับ ขวาน ถึงเราจะโดนเวทไปเราก็สามารถแก้เกมได้ครับ ก็มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะ แต่ตัวมันค่อนข้างที่จะล้วง carry ยากนิดนึงนะครับ มันเหมาะกับการที่ว่าจะเอามาเอ่อเคาน์เตอร์พวก fighter ป่าซะมากกว่านะครับ ตัวนี้นะ อ่า จริงๆอยู่ว่ามันแบบเป็นแท้งที่แบบไม่อันนั้นเอาป่ามาแบบคนอาจจะว่าดูแปลกนะครับ แต่มันก็เก่งของมันนะครับ มันเป็นตัวยื้อ fight นะ แล้วก็เหตุผลที่จะ draft มาเนี่ยเล่นกับมันได้เนี่ยต้องมี assassin ในการล้วงให้นะครับ ที่เป็น off นะ ตัวนี้มันจะสามารถค้ำ fight ได้สบายเลยนะครับ ถ้ามีพวกเอ่อที่แบบ assassin มาแก้ แก้ปมด้อยให้มันนะครับ ในทีมนะ เพื่อช่วยล้วงนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นหน้าที่เป็นแท้งไปเลยนะ แบบแนวหน้าอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ถ้ายังไม่กดไลค์กดติดตามก็ฝากกดให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ช่วยกดติดตาม TikTok หรือเพจให้ด้วยนะครับทุกคน ในเพจก็มี stream นะครับ ช่วงเวลาบ่ายโมงนะครับ ช่วงเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสามประมาณนี้นะครับ stream ไม่นานนะครับ เพราะว่าอยู่กับโทรศัพท์นานไม่ได้นะครับ ปวดตา โอเค มาดิเพื่อน อาจจะเป็นตอนเย็นนะครับ มันก็จะมีเวลาเปลี่ยนไปเองนะครับ เราดูการจะเกิดอีก โอ้โห เห็นปะเกิดเลือด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โคตรแข็งแกร่ง นี่ลุกขึ้นมายังไงมะ หวดหวดปุ๊บ มาดิครับ โคตรแรง เกมนี้เนี่ยผมแบบหยิบมาเนี่ยโดนด่ายับเลยนะครับ โอเคครับ ฟาร์มไปก่อนนะครับทุกคน ยังไม่ตึงพอนะเนี่ย จากที่ทุกคนสังเกตได้จากไฟมังกรเมื่อกี้นะครับ Wiro คือได้เปรียบมากเลยนะ อ่า เพราะว่าแบบมันเลือดเยอะนะครับ เพราะว่าไฟมังกรยังไงมันก็ต้องมารวมอยู่แล้วใช่ไหมล่ะช่วงต้นเกม ยังไงฝั่งเรากับฝั่งเขายังไงก็ต้องเสียเลือดกันไปคนละข้างนะครับ มัน เอ่อ เลยเป็นปัจจัยที่ว่า Wiro Wiro เนี่ยมันเก่งช่วงต้นเกมนะครับทุกคน ขออภัยที่พูดผิดด้วยนะครับ พอดีว่ามันตื่นเต้นนะครับ มันรู้สึกมีพลัง เล่นตัวนี้โคตรแข็งแกร่งอ่ะ เออ ฮีโร่ตัว beta เลยเนี่ย ทุกคนก็ลองไปเล่นดูนะครับ เซตฟาร์มขวานนะครับ แล้วก็ออก Spear of Longinus แล้วก็โอมิอาร์นะครับ โคตรแข็งแกร่ง อยากจะบอกว่าแข็งแกร่งมาก โอเคครับ ถ้าเล่นดีๆเนี่ย ตัวมันก็ไม่ได้แย่นะครับ เคาน์เตอร์พวกหยานได้สบายเลยนะ ตัวนี้ ม้าก็เคาน์เตอร์ได้นะครับ ดู ดูดิ ดูมันทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ ต่อยล่วง ดูดิ เห็นไหมทุกคน เคาน์เตอร์ได้นะ เจอม้าป่า เจอม้าลมอย่างเงี้ย ผลักออกให้เพื่อนได้นะครับ แต่มันก็จะอืดนิดนึงนะครับ ถ้าไม่ใช่ carry เนี่ยไม่กล้าเล่นกับมันหรอกครับ ดูดิ ถ้ามันได้ฟาร์มนะ มันตีแรงนะครับ แต่มันอาจจะแพ้พวกระยะไกลๆหน่อยนะครับ หรือแพ้ลอเรียวนะตัวนี้ มันชนะแค่บางตัวครับ เพราะว่ามันต้องเล่นกับเพื่อนเนาะ ตามปัจจัยของมันนะครับ เพราะว่า ulti มันเนี่ยก็จะไม่ใช่สิ passive มันตอนตายเกิดเนี่ยมันก็จะพึ่งเพื่อนมาเหยียบวอร์ดให้นะครับ เหยียบสัญลักษณ์เพื่อคืนชีพไว้นั่นเองนะครับ เหยียบปุ๊บขึ้นปั๊บเลยนะครับ แผนนี้ไม่มีการรอนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันอันนั้นแล้วไง มันปรับมาเป็นเลือด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไงแล้ว มันก็แบบปรับให้แบบว่าถ้าเพื่อนมาเหยียบสัญลักษณ์ก็คือเกิดเลย ขอกลับก่อนนะครับช็อตนี้ อ่า วันนี้ก็จะลงให้สองคลิปเลยนะครับ หรืออาจจะเป็นสามคลิปก็ได้นะเพื่อน เพราะว่าช่วงนี้ดูขยันเหลือเกิน โอเค กำลังดีดครับ <laughs> ตีไปครับ โอเค เพื่อนเริ่มแห้งไปทีละคนละ ใจเย็นละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเกินไปละ ulti ทุบ เฮ้ย เยอะเกิน เยอะเกิน ฮัลโหล oh no โอ้โหหมาจิ้ม เหยียบผม ผม โอ้โห เห็นไหมครับ ตัวมันอืดนะ <laughs> เดินออกช้านะครับตัวนี้ แต่มันก็ค้ำไฟได้นานนะครับ เหตุผลดีนะครับ ถ้าเล่นกับพวกแบบรีเลือดดีๆหน่อยอย่างเงี้ยเพน่าซีเนียลเนี่ยแนะนำเลยครับเล่นกับตัวนี้ เพราะว่ายังไงมันจะได้มีหลายๆชีวิตหน่อยนะครับทุกคน ถ้ายิ่งออกก่อเกินมายิ่งเป็นตัวปัญหาเลย late game เกิดได้สองครั้งนะครับ โคตรปวดอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะมาคิดเซต item ที่สามารถ combo ได้นะครับ เดี๋ยวรอครับ รอทุกคน ยังไง โดดไปมาดิ โอเคครับ ตอนมันเกิดเนี่ยมันน่าจะเกิดได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะ เออ มาออกโอมิอาร์มเลยครับ ชิ้นต่อไปนะ ออกคล้ายๆนาคอสเลยครับสายนี้ หรือใครอยากจะออกฟอสเคปก็ได้นะครับ ถ้าเอามาล้วง carry นะ มันมีโอกาสน้อยนะครับ ที่จะฟันถึงตัวหลังนะ เพราะว่ามันอืดนะครับ กลับมาตี dark กันต่อนะครับ ตีไป หวดโคตรแรง ถึงกับปิดไมค์เลยทีเดียวนะครับ เกมนี้ เปิดมาก็ด่ากันซะแล้วนะครับ เจอปิดไมค์แก้ทางนะสำหรับพวก toxic นะครับทุกคน โอเคครับ ตีไป ฟาร์ม รู้สึกว่ามันจะมีเอ่อรัศมีรอบๆด้วยนะ เป็นอายควันนะครับ เป็นเผานะ รู้สึกว่านะ เป็น passive มันหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ นาคอสโดนหวด ulti มาดิ ฟาด โอ้โหตีโคตรแรง ไม่ใช่สิ ตีโคตรเร็ว คนละเรื่องกันไม่เกี่ยว อย่านะครับ อย่านะ อย่านะ ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้นะครับ เดี๋ยวเจอถ้าไม่ตาย X slash อะไรเนี่ย ยังไง มาดิ มาผลักออก ช่วยหน่อยเพื่อน มีเกิด เห็นไหม เหยียบขึ้นเลยนะครับ แค่มาเหยียบสองคนเนี่ยมันขึ้นเลยนะ สังเกตจากเมื่อกี้ได้นะครับ ถ้าใครมีเพื่อนที่เล่นด้วยเนี่ย แนะนำเลยครับ กดกับเพื่อนนะตัวนี้ สุดจัดประหลัดบอกนะครับ ขนาดประหลัดลาออกยังบอกว่าสุดจัด คนละ คนละมุกละ ช่างเถอะ มา เอาฟาร์มมันก่อนละกันนะคอนไม่ต้องฟาร์ม โอ้ยเนาะเทนเอ้ย ขัดขวางเหลือเกิน แกเนี่ย เพื่อนใส่สุดจัด เราล้วงไม่ตายนะเนี่ย อันตีทุบไม่ทันว่ะ ช้าเกิน โอ้โห โอ้ไม่นะมันมาดันบ้านแล้วมาดินาคอสห้าจัดผักโอ้โหผักไม่โดนผักอืดนะ ผักช้าผักช้า ตัวมันค่อนข้างอืดครับทำใจนะ แต่ถ้าแบบเออวิ่งใกล้ๆกันเนี่ยซัดไม่เลือกหน้าครับตัวนี้ ตีไปหวดไป มาดิครับมาดิครับต้องพึ่ง carry หน่อยๆนะเกมนี้ ถ้าไม่พึ่ง carry ก็ไม่ไหวนะครับ ยังไง เทนเอาเป้า เยอะเยอะ ขนาดไหนชาร์จ ulti มา ทุบไม่โดนด้วย เพื่อนบวกจัดโอ้ยโดนยก เองได้เทนอยู่แล้วมาดิมาดินาคอสมาดิ เจอรูปเจอรูปคม มาผลักออกมาดิ ฟัน ทุบอะไรอะไรจะทำอะไรตกเครื่องไปดิ มันซีซีขัดได้ดีเลยนะตัวนี้ มันขัดคนได้ดีนะครับถ้ามันได้ทุบขวานนะ เพราะว่า skill หนึ่งมันใช้ได้เรื่อยๆเลยนะครับ ถ้าเล่นกับอาญาเนี่ยก็น่าจะโหดนะผมมองว่า ถ้ากดวีคมาเนี่ย แล้วก็ใส่ซีเนียลเพิ่มไปอีกนะครับ แข็งแกร่งเลยทีเดียว ถ้ามันหลุดนะบอกเลย อันหน่อยเพื่อนตี ตี ออกทอยไปครับ ถ้าใครอยากเน้นแรงไปเลยเนี่ยก็ออกเป็นทางด้านของ เฟรทูธก็ได้นะครับ แต่เกมนี้ออกทอยมาหน่อยก็ไม่เสียหายนะครับเจอเมดนะ เมดโลริออนนะครับ ค่อนข้างที่จะบางนิดนึงถ้าเล่นสายนี้ โอ้โหโดนลาด โอ้ยโดนตัน มาดิ พุ่งอันติทุบไม่โดน บวกได้นะเนี่ยเพื่อน เอาโดนยกเอาเอาเอาสวยแล้วสวยแล้วช่วยช่วย กดดาร์กไป มาดิตีตีขัดมาถึงนะถึงนะตาย สี่ตัวแล้วครับวิโร่เรา แข็งแกร่งบอกเลยแข็งแกร่ง ตัวมันดุจัดนะครับตัวนี้ นี่หวดป้อมอันติ ตุ้มมาดิ ยกสวยครับช็อตนี้เออไดเข้าไป ไดเข้าไปเรามีเกิดนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ เล่นอีกสักทีจะเป็นไรเพื่อนเอาดิ เอาดิ ทุบเรื่อยๆครับขวานมันมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะ ไปครับมาดินาคอส อือหือโดนยกแต่เกินใหม่นะจ๊ะลุกเลยลุกเลยไม่จำเป็นต้องรอให้เพื่อนเหยียบครบนะครับลุกเลยนะครับ แพทใหม่นะนี่ ก็จบไปแล้วครับสำหรับเกมนี้นะก็มาดูกันนะครับว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี นะครับทุกคน แม่เกมนี้เราก็ได้เป็นที่สองนะครับ เหรียญทองแท้งด้วยนะ เห็นไหม อ่า เอ็ม วี พี ก็ยกให้คาเฟนี่ไปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT GAMER ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together.